ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งโอกาสทางการเงิน และนวัตกรรมทางการตลาดไปกับ Altera Global เราภูมิใจที่จะนำเสนอแผนการฝากเงินที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งออกแบบมาเพื่อเพิ่มเงินทุนสูงสุดของคุณ และรับประกันความมั่นคงทางการเงิน มาชมรายละเอียดของแต่ละแผน ว่าจะนำมาใช้เป็นแนวทางสู่ความสำเร็จในโลกแห่งการลงทุนของคุณได้อย่างไร แผนการฝากเงินทุนประเภทเงินเหรียญสหรัฐ Standard ความเสี่ยงแรกเข้าต่ำ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น เงินคงค้างรายวันให้รายได้ที่มั่นคง ระยะเวลาการลงทุนสั้น Basic เพิ่มอัตราดอกเบี้ยสำหรับการลงทุนขนาดกลาง เพิ่มศักยภาพในการเติบโตของเงินทุน ลงทุนรายวัน เพิ่มยอดเงินทุนสะสมได้ในทันที Premium เพิ่มโอกาสต่างๆ ให้แก่กลยุทธ์การลงทุนในระยะยาว เอื้อต่อการทำกำไรให้แก่การลงทุนขนาดกลางและใหญ่ มีการตรวจสอบและวิเคราะห์แผนกันอย่างต่อเนื่อง Deluxe เพิ่มอัตรากำไรสูงสุดให้แก่การลงทุนขนาดใหญ่ ให้บริการที่ปรึกษาส่วนบุคคล รับประกันความปลอดภัยของเงินทุน Ultra ให้อัตรากำไรสูงสุดในการลงทุนขนาดใหญ่ เพิ่มโอกาสในการเติบโตของการลงทุนเชิงกลยุทธ์ ให้บริการนักลงทุนทุกท่านอย่างใกล้ชิด Elite พบเงื่อนไขสุดพิเศษสำหรับนักลงทุนรายใหญ่ มีกลยุทธ์ที่ไม่ซ้ำใครในการเพิ่มเงินทุนสูงสุด วิเคราะห์ข้อมูลและให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ แผนการลงทุนประเภทเงินคริปโต แผนการลงทุนเงินคริปโต มอบโอกาสที่ไม่ซ้ำใคร ให้แก่ผู้ที่ต้องการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล เลือกแผนของคุณตามขนาดการลงทุนและผลกำไรได้ตามที่ต้องการ ทีมงานของเราพร้อมมอบความสะดวกสบายและความมั่นใจสูงสุดให้กับคุณในทุกธุรกรรม Lite การลงทุนโดยใช้สกุลเงินดิจิทัลยอดนิยม อย่างบิตคอยน์และอีเธเรียม เงินคงค้างรายวันทำให้เงินทุนเติบโตอย่างมั่นคง มีการกระจายเงินทุนที่สม่ำเสมอเพื่อเพิ่มผลกำไรสูงสุด Medium ลงทุนด้วยสกุลเงินดิจิทัลในปริมาณที่มากขึ้น พร้อมผลกำไรที่เพิ่มขึ้น เงินคงค้างมีความมั่นคงและสภาพคล่องสูง ติดตามและวิเคราะห์การลงทุนอย่างสม่ำเสมอเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด Heavy ให้อัตรากำไรสูงสุดสำหรับการลงทุนขนาดใหญ่ ให้ความปลอดภัยระดับสูง แก่เงินในกองทุน ให้บริการส่วนบุคคล และให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ แผนการลงทุนแบบพิเศษ เงินฝากลงทุนประเภทนี้จะมอบโอกาสพิเศษให้แก่ผู้ที่กำลังมองหาความมั่นคง และให้ผลตอบแทนที่สูง ลงทุนเงินของคุณด้วยสกุลเงิน ยู เอส ดี ที Stablecoin แล้วรับผลประโยชน์จากการลงทุนระยะยาว เลือกแผนของคุณตามขนาดในการลงทุน และขอรับประกันความน่าเชื่อถือ และความสามารถในการทำกำไรในทุกธุรกรรม โดยทีมงานของเรา Special ลงทุนโดยใช้สกุลเงิน ยู เอส ดี ที Stablecoin ที่มีความมั่นคง แผนระยะยาวที่ให้ผลกำไรสูง เหมาะสำหรับนักลงทุนระยะยาว คืนเงินลงทุนพร้อมผลกำไร หลังจากระยะเวลาฝากเงินหมดอายุ Special Extra เป็นแผนที่ให้ผลตอบแทนสูงแก่การลงทุนขนาดใหญ่ ลงทุนโดยใช้สกุลเงิน ยู เอส ดี ที Stablecoin ที่มีความมั่นคง มีความยืดหยุ่นในการจัดการเงินทุนก้อนใหญ่ที่ให้ผลกำไรในระดับสูง แผนการฝากเงินทุนแต่ละแผนของเรามอบโอกาสพิเศษให้แก่นักลงทุนที่มีเป้าหมายทางการเงินที่แตกต่างกัน เลือกแผนที่ตรงกับความคาดหวัง เงื่อนไข และขนาดการลงทุนของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนมือใหม่ หรือนักลงทุนที่มีประสบการณ์ Altera Global พร้อมช่วยให้คุณประสบความสำเร็จและเติบโตทางการเงินได้อย่างมั่นคง เข้าร่วมกับเรา และเริ่มต้นการเดินทางสู่ความสำเร็จทางการเงินที่ไม่เหมือนใครได้แล้ววันนี้